สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Boon News พบกับดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าว Boon News ค่ะ ซึ่งในช่วงแรกนี้นะคะ เราสามารถติดตามรับชม Boon News สดค่ะได้ที่ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า Meeting ไอ ดี ค่ะ เก้า แปด สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า เก้า โดยจะเปิดห้องในเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ และถ่ายทอดสดในเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะสดและรีรันนะคะ ได้ทางช่องทางของ Facebook Boon News และ YouTube ข่าว Boon News ค่ะ พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจค่ะ Boon News ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่านะคะ มาฝากคุณผู้ชม Boon News ทุกๆท่านด้วยค่ะ เป็นทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยค่ะ กับบทที่ว่าชีวิตทางโลกมันก็ประเดี๋ยวประดาว เดี๋ยวก็วัน เดี๋ยวคืน เดี๋ยวก็จะหมดเวลาแล้ว สิ่งภายนอกไม่ใช่ของจริงนะลูกนะ ไม่ว่าจะเป็นคน เป็นสัตว์ เป็นสิ่งของ เป็นอะไรก็ตาม ดูดี แต่อยู่ไม่ดีนะ อยู่เหนื่อยนะ ลำบากนะ ค่ะ ก็เป็นโอวาทอันทรงคุณค่านะคะ ที่ได้นำมาจากเพจคุณครูไม่ใหญ่ค่ะนอกจากเราจะรักษาสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงแล้วนะคะ ก็อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพใจของเราให้เข้มแข็ง แล้วก็มีกำลังใจมากๆนะคะ ด้วยการทำทาน รักษาศีล นั่งสมาธิค่ะ สวดธรรมจักรนะคะ แล้วก็รับชมสื่อดีๆนะคะ รายการดีๆที่จะทำให้ใจของคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ผ่องใสอย่างรายการ Boon News ค่ะ ค่ะ และในช่วงแรกนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ เดือนนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งความรักในพระพุทธศาสนานะคะ ซึ่งก็มีความสำคัญค่ะ นั่นก็คือมีวันมาฆบูชานั่นเองค่ะ และเนื่องในเทศกาลมาฆบูชานี้ค่ะ ทางวัดพระธรรมกาย ก็ได้จัดพิธีถวายภัตตาหารและปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทาน เนื่องในเทศกาลมาฆบูชา ณ บริเวณบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง ที่สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายค่ะ
ติตัสมาสิ
ก่อนที่จะถึงวันมาฆบูชาในปีนี้ วัดพระธรรมกายได้จัดให้มีพิธีถวายภัตตาหาร และปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทาน เนื่องในเทศกาลมาฆบูชา ณ ศูนย์กลางพิธีบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย ซึ่งบรรยากาศการจัดพิธีกรรมเมื่อช่วงสายของวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้กำหนดจุดผ่อนปรนให้กับคณะเจ้าภาพที่ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ครบ สอง เข็ม หรือตรวจ เอ ที เค ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง มาร่วมทำบุญเป็นประธานนำกล่าวคำถวายต่างๆ และสาธุชนได้ทำบุญสนับสนุนพร้อมร่วมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ถวายผ้าไตรจีวรค่ะ ไทยธรรม ยารักษาโรค และโคมมาฆประทีปแด่ตัวแทนคณะสงฆ์ ส่วนคณะเจ้าภาพและสาธุชนที่อยู่ต่างจังหวัดและต่างประเทศ ได้เข้าร่วมพิธีกรรม สั่งสมบุญออนไลน์ผ่านระบบซูม และรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางสถานี จี วี เอ็น ค่ะ สำหรับการจัดพิธีถวายภัตตาหารและปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทาน เนื่องในเทศกาลมาฆบูชา เป็นกิจกรรมที่ทำให้ชาวพุทธได้ร่วมสั่งสมบุญ ก่อนที่จะถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีใจเกาะเกี่ยวอยู่ในบุญกุศล ดำเนินชีวิตตามพุทธวิธี ด้วยการให้ การรักษาศีล การให้ทาน และเจริญสมาธิภาวนาค่ะ เพราะบุญที่สั่งสมไว้ดีแล้วนะคะ ก็จะติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติ และเป็นที่พึ่งทั้งในโลกนี้และโลกหน้าค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ค่ะ Boon News ก็มีบทสัมภาษณ์นะคะ ของเจ้าภาพที่ร่วมงานบุญในวันนี้ค่ะ เราไปรับชมพร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
ปีนี้เห็นภาวะโควิดเนี่ยเราก็เกิดความกังวลแต่ก็ดีใจที่ทางวัดได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาทำให้ครอบครัวเราได้สั่งสมบุญทุกปีต่อเนื่องไม่ตกบุญเลย และในวันที่ สิบหก กุมภานี้จะมีการจุดโคม ก็อย่าลืม จุดทางโซเชียลนะคะ สั่งสมบุญกันเพื่อความสุขของตัวเราเอง และเพื่อให้เราผ่านพ้นกับวิกฤตนี้ไปด้วยกันทุกๆท่านค่ะ แม้ปีนี้จะเจอ สถานการณ์โควิด แต่เราก็ยังผ่านพ้นมาได้ ได้มาเติมบุญเป็นประจำทุกปี เราโชคดีที่เรามีครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ชี้แนวทาง ไม่ว่าการประพฤติ การคิดคำพูดทุกๆอย่างที่นำมาใช้ในตัวเราเนี่ยทำให้เราเนี่ย หนึ่งก็คือตัวเรามีคุณค่า และสองก็คือการดำเนินชีวิตในครอบครัว และทุกๆคน แล้วก็การที่จะเข้ากับคนอื่น ที่จะว่าทำเป็นต้นบุญต้นแบบให้เขาว่าเราประสบความสำเร็จเพราะอะไร เพราะเราได้สั่งสมบุญ ได้ปฏิบัติตามคำสอนของมหาปูชนียาจารย์ พระอาจารย์ของเราทุกๆรูปค่ะ
ปีนี้ก็ได้รับโอกาสมาเป็นผู้แทนนำกล่าว คำถวายโคมมาฆประทีปครับ ก็เลย ไม่อยากพลาดโอกาสบุญใหญ่นี้ก็เลยเข้ามาร่วมด้วยครับ ด้วยสถานการณ์โควิดด้วยปัจจุบันก็ ก็เห็นว่า มีความไม่แน่นอน มากมายอะครับ ที่จะทำให้ในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของความเป็นอยู่ชีวิตสุขภาพพวกนี้มัน ทำให้เรารู้ว่า เราไม่รู้ว่าวันไหนเราจะลาจากโลกนี้ก็ถ้ามีโอกาสได้สั่งสมบุญก็อยากเข้ามาสั่งสมบุญให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับ ปลื้มปิติครับทำให้ได้รู้ว่าเออ ตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าวัดได้เข้ามานั่งสมาธิเป็นหมู่คณะเหมือนเดิมแต่เราก็สามารถปฏิบัติธรรมแล้วก็ประกอบพิธีกรรมต่างๆด้วยระบบออนไลน์ ซึ่งก็ เป็นโอกาสใหม่ๆแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่ได้ทำร่วมกับหมู่คณะด้วยครับก็รู้สึกปลื้มใจครับที่ มีโอกาสได้พบหมู่คณะได้พบวัดพระธรรมกายแล้วก็มีโอกาสได้ทำบุญ กับวัดทุกๆบุญ
ขออนุโมทนาบุญนะคะกับเจ้าภาพทุกๆท่านค่ะและผู้มีบุญทุกท่านนะคะทั่วโลกเลยค่ะที่ได้ร่วมพิธีถวายภัตตาหารและปัจจัยไทยธรรมนะคะรวมถึงถวายโคมประทีปค่ะทั้งมาที่วัดพระธรรมกายนะคะแล้วก็ทั่วโลกเลยค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะสามารถเข้ามา ร่วมพิธีได้นะคะที่วัดพระธรรมกายค่ะหรือถ้าไม่สะดวกนะคะก็ผ่านซูมได้เลยค่ะค่ะคุณผู้ชมคะคำว่าธรรมกายเป็นคำที่มีปรากฏในพระพุทธศาสนาค่ะเป็นต้นว่ามีหลักฐานปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกของประเทศเมืองพุทธในทุกๆประเทศค่ะที่ได้รับอิทธิพลทางด้านของภาษาและพระพุทธศาสนาจากประเทศอินเดียทั้งที่เป็นแบบทับศัพท์ในอักษรต่างๆเช่นอักษรสิงหลและเขมรเป็นต้นและแปลเป็นภาษาอื่นๆเช่นในภาษาจีนเรียกคำว่าธรรมกายว่าฝ่าเซินเป็นต้นซึ่งคำคำนี้ถือว่าเป็นหัวใจในการทำงานของสถาบันวิจัยนานาชานานาชาติธรรมชัยหรือดีลี่มาตลอด สิบเจ็ด ปีค่ะและก่อเกิดเป็นผลงานวิจัยเกี่ยวกับคำว่าธรรมกายออกมาจัดทำและนำเสนอเป็นนิทรรศการออนไลน์เสมือนจริงหรือ Virtual Exhibition เพื่อน้อมบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ผู้ที่เป็นที่เคารพบูชาของพวกเราอย่างสูงยิ่งและในตอนนี้นะคะก็ได้ทำการเปิดตัวแล้วค่ะสำหรับนิทรรศการหลักฐานวิชาธรรมกาย สามร้อยหกสิบ องศาผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท นี อ่านว่านะคะ นฤมิตศิลปะ ดอท เน็ต นะคะ slash สามร้อยหกสิบ slash ดีลี่ slash นะคะซึ่งเป็นเว็บไซต์ค่ะที่เป็นแหล่งรวมหลักฐานครบจบในที่เดียวค่ะซึ่งวันนี้นะคะเรามีคลิปวิดีโอแนะนำการเข้าชมนิทรรศการมาให้ทุกท่านได้รับชมด้วยค่ะ
ขอเชิญกัลยาณมิตรทั่วโลกร่วมรับชมสื่อนิทรรศการออนไลน์ สามร้อยหกสิบ องศา หลักฐานวิชาธรรมกายที่เว็บนฤมิตศิลป์ โดยมีสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยดีรี่ ร่วมกันตรวจชำระคัมภีร์จากปกฉบับ เพื่อทำความสมบูรณ์ให้ปรากฏแก่สายตาชาวโลก เราไปรับชมกันเลยค่ะ ตรงนี้เราก็กดเปิดเสียงโดยเลือกปุ่มแรกกันนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ห้องโถงของนิทรรศการดีรี่แล้วค่ะ เริ่มจากซ้ายมือเราจะเห็นลูกศร ถ้าคลิกเข้าไปก็จะเป็นแผนผังของนิทรรศการ ตรงไอคอนแรกเกี่ยวกับเรา ตรงนี้จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสถาบันวิจัยธรรมกายนานาชาติ แห่งประเทศออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และยังมีห้องนิทรรศการ หนึ่ง สอง สาม ส่วนไอคอนดีรี่ล่างสุดซ้ายมือ ก็คือเว็บไซต์หลักของดีรี่ค่ะ แต่ตอนนี้เรามาเริ่มชมจากห้องโถงกันก่อนดีไหมคะ ห้องนี้เราจะมีไกด์อุบาสกนำชมนิทรรศการตามจุดต่างๆ เพียงแค่คลิกที่พื้นแวบๆ ไกด์ก็จะพาเราชมสื่อต่างๆ ค่ะ แบบนี้ค่ะ ตรงไอคอน Android นี้จะเป็น Diri App ที่เราสามารถดาวน์โหลดได้จาก Google Play หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้คือสื่อวิดีโอ เป็นโอวาทอันทรงคุณค่าเกี่ยวกับหลักฐานวิชาธรรมกาย ที่หลวงพ่อธรรมชโยได้เคยปรารภไว้ ท่านอยากให้ชาวโลกได้รู้ความเป็นมาเป็นไปของวิชาธรรมกาย สาธุค่ะ ฟังแล้วรู้สึกกราบขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่งค่ะ สาธุ ถ้าคลิกตรงนี้ก็จะเป็นการชมสื่อค่ะ และถัดมาตรงแว่นขยายนี้ จะเป็นหนังสือสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย เกี่ยวกับหลักฐานธรรมกาย หากท่านสนใจสามารถเปิดอ่านในรูปแบบอ่านหนังสือปกติได้เลยค่ะ เราลองเข้าไปดูกันนะคะ แล้วกดตรงลูกศรเพื่อไปยังหน้าถัดไปแบบนี้ค่ะ หากต้องการออกจากหน้านี้ให้ท่านกดปิดหน้าเว็บค่ะ ส่วนจากมือถือให้กดปุ่มย้อนหลังใกล้ๆปุ่มโฮมนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นว่าสถาบันดีรี่ร่วมงานวิจัยกับองค์กรประเทศใดบ้าง และมุมนี้เป็นโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย ผู้สถาปนาสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยค่ะ สามห้องนี้ถือว่าเป็นสุดยอดคลังแห่งความรู้เกี่ยวกับหลักฐานการมีอยู่ของวิชาธรรมกายเลยค่ะ เพราะมีทั้งรูปปั้น คัมภีร์โบราณ วิดีโอทัศน์ ภาพถ่าย บทความที่ล้วนยืนยันว่าวิชาธรรมกายมีอยู่จริงตั้งแต่สมัยพุทธกาล ห้องนี้ก็เช่นกันค่ะ ไกด์จะนำพาเราไปชมสื่อตามจุดต่างๆ เพียงแค่กดที่ไกด์แล้วกดชมสื่ออีกครั้งค่ะ หลังจากชมสื่อแล้วอย่าลืมมาแชร์ความประทับใจกันได้ที่เพจ Facebook นิทรรศการความรู้ที่แท้จริงเพื่อสันติภาพโลกกันนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะได้เข้าไปเยี่ยมชมค่ะนิทรรศการ สามร้อยหกสิบ องศานะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นฤมิตศิลปะ ดอท เน็ต สแลช สามหกศูนย์ สแลช ดีลี่ นะคะซึ่งน่าสนใจมากๆค่ะและอย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์ในเพจ Facebook กันด้วยนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปร่วมอนุโมทนาบุญค่ะที่คณะสงฆ์พร้อมด้วยกัลยาณมิตรศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาสค่ะที่จังหวัดนราธิวาสก็ได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาณศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาสได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายภายในงานคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดนราธิวาสได้เดินทางมาร่วมงานบุญในครั้งนี้โดยทุกท่านได้พร้อมใจกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมเตรียมความพร้อมของใจให้มีความสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระนอกจากนี้ทุกท่านยังได้น้อมถวายมหาทานบารมีด้วยการกล่าวคำบูชาข้าวพระและกล่าวคำถวายสังฆทานพร้อมทั้งถวายกองบุญต่างๆเพื่องานพระพุทธศาสนาซึ่งในส่วนของพิธีกรรมในครั้งนี้ดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์เพราะสาธุชนที่มาร่วมงานต่างมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างเต็มเปี่ยมและประกอบพิธีกรรมด้วยความเคารพในพระรัตนตรัยนอกจากนี้ทุกท่านที่มาในงานยังได้ปฏิบัติตามหลักสาธารณสุขเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อสร้างความปลอดภัยต่อคณะสงฆ์รวมทั้งสาธุชนที่ร่วมงานบุญในครั้งนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและเราจะไปกันที่ธุดงคสถานชัยบาดาลที่จังหวัดลพบุรีค่ะได้จัดพิธีปล่อยปลานะคะเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานเนื่องในวันพระขึ้นแปดค่ำเดือนสามที่ผ่านมาค่ะ เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตรงกับวันพระขึ้นแปดค่ำเดือนสามธุดงคสถานชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีได้จัดทำบุญเนื่องในวันพระด้วยการปล่อยปลาโดยคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงได้ร่วมกันปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานพร้อมทั้งได้ร่วมกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส สำหรับกิจกรรมที่จัดเนื่องในวันพระนี้นอกจากเป็นการสั่งสมบุญให้แก่ตนเองแล้วยังเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู ระลึกถึงผู้มีพระคุณ หมู่ญาติ บุคคลอันเป็นที่รัก รวมถึงครูบาอาจารย์ที่ละจากโรคนี้ไปแล้ว โดยทางธุดงคสถานชัยบาดาล ได้ทำการตรวจวัดไข้ เพื่อคัดกรองสาธุชนที่มาทำบุญ และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อความปลอดภัยแก่พระสงฆ์และสาธุชนที่มาร่วมงานบุญค่ะ ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมและไปร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ค่ะ ภายในงานพระครูภาวนาสุทธิวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจอร์เจีย ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัย และสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร พร้อมสาธุชนทางบ้าน ผ่านระบบซูม ก่อนที่จะได้รับชม เอ็ม วี ทบทวนบุญ ในเดือนธันวาคมและเดือนมกราคม พร้อมทั้งรับชม เอ็ม วี สหวาระเดือนเกิดกุมภาพันธ์ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่า บูชา บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรณที กัลยาณมิตรอรุณวรรณ กัลยาณมิตรแดนธีระ ตั้งพิสุทธิพงษา กัลยาณมิตรไบรอัน แม็กเวิร์น เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าป่าและไทยธรรม ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนพิธีบูชา จุดประทีป เอกบูชา ถวายเป็นพุทธบูชา โดยมีกัลยาณมิตรนิวาสไสย กัลยาณมิตรปุ้ยชี กัลยาณมิตรจอนนี่ กัลยาณมิตรทิฟฟานี่ กัลยาณมิตรซาบรีนาสมพร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีอธิษฐานจิตบูชาข้าวพระ พิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมวัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะ กับยอดกัลยาณมิตรที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ สาธุค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ และเรายังอยู่กันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ไปที่วัดพระธรรมกายเทนเนสซี ก็ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและงานบุญวันอาทิตย์ออนไลน์ผ่านระบบซูมค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงาน ตัวแทนคณะสงฆ์นำสาธุชนทุกท่าน สวดมนต์ทำวัดเย็น ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย วาจาใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ จากนั้นเป็นพิธีจุดชวานบุญ บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ โดยท่านประธานสงฆ์ได้ทำหน้าที่จุดแทนคณะประธานและสาธุชน ซึ่งได้ร่วมใจมาซึ่งได้ส่งใจมาร่วมพิธีทางออนไลน์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าสร้างทุกสิ่ง พิธีกล่าวคำถวายโคมมาคประทีป พิธีกล่าวคำถวายกองบุญข้าวสาร และพิธีกล่าวคำถวายกองบุญคิลานเภสัช พร้อมกันนี้ตัวแทนท่านประธานก็ได้ถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้ให้พร และแจ้งข่าวบุญที่จะได้ร่วมกันสั่งสมในโอกาสต่อไปค่ะ จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ และได้รับชมประมวลภาพการสร้างบารมีในช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะ นอกจากนี้นะคะ วัดพระธรรมกายเทนเนสซีก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ โดยทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และบทสวดรัตนสูตร ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้พร พร้อมทั้งโอวาทอันทรงคุณค่าในการสร้างบารมีค่ะ ซึ่งสาธุชนทุกท่านนะคะ ก็ต่างปลื้มปิติและเบิกบานในบุญครั้งนี้ แม้สถานการณ์โรคระบาดจะเกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการสร้างบารมีของยอดกัลยาณมิตรที่วัดพระธรรมกายเทนเนสซีค่ะ ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรที่วัดพระธรรมกายเทนเนสซีประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ สาธุค่ะ เดี๋ยวเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อค่ะ ที่โซนเอเชียค่ะ ณ วัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่นค่ะ ก็ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่า กองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกายค่ะ ภายในงานพระมหาด็อกเตอร์ชัดพงศ์กตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายกุมมะ ท่านประธานสงฆ์นำทุกท่าน บูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธี อัญเชิญทิพยบุปผามาลาสวรรค์ พิธีกดไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระ พิธีจุดประทีปบูชาพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และพิธีทอดผ้าป่า กองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย โดยท่านประธานผ้าป่านำกล่าวคำถวายครั้งนี้คือ กัลยาณมิตรสาวดี อิริสวาและกัลยาณมิตรปาริชัดคมตะ ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่คณะพระภิกษุสงฆ์และร่วมกันถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น พร้อมกันทั่วโลก ส่วนภาคบ่ายค่ะ เป็นพิธีกล่าวคำถวายยานพาหนะแก้ว โดยมีผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตร มันธนาฉายทองดี พิธีกล่าวคำถวายโคมมาคประทีป ผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรจิรนาฮาสิกาวา กัลยาณมิตรปรีดามาซึบาร่า ส่วนกัลยาณมิตรออนอุมา ได้กล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ประธานผ้าป่า และเจ้าภาพทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายโคมมาคประทีปและจัตุปัจจัยไทยธรรมในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ พระมนชัยมันตชโย ได้แสดงพระธรรมเทศนาและให้โอวาทเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมีแก่สาธุชนทุกท่านค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะ ที่วัดพระธรรมกายกุมมะประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ สาธุ ค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายอิตาลีที่ประเทศอิตาลีค่ะ ก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระออนไลน์ ผ่านทางระบบซูมค่ะ ภายในงานเริ่มในเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น คณะสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญ สวดมนต์บทสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น พร้อมกันทั่วโลก จากนั้นคณะสงฆ์ได้นำประกอบพิธีจุดประทีปบูชามหาปูชนียาจารย์ ตามด้วยคณะเจ้าภาพทุกท่าน ก็ได้ร่วมกันจุดประทีปเพื่อบูชามหาปูชนียาจารย์ ซึ่งภายหลังเสร็จพิธีกรรม พระอาจารย์ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมีค่ะ สำหรับพิธีบูชาข้าวพระที่ทางวัดพระธรรมกายอิตาลีได้จัดขึ้นทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน ผู้มีบุญทุกท่านต่างมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะได้ร่วมประกอบพิธี เพราะหนึ่งเดือนมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น ด้วยหวังอยากจะสร้างบุญใหญ่ให้กับตัวเองและครอบครัว เพื่อสั่งสมบุญเป็นเสบียงบุญที่ยังทำได้ตอนมีชีวิตอยู่ให้มากที่สุด ส่วนบางท่านที่ไม่สะดวกมาที่วัด ก็สามารถร่วมพิธีกรรมออนไลน์ ผ่านระบบซูมจากวัดพระธรรมกายอิตาลีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะ Boon News ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป สิบ กันบ้าง สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะอันดับหนึ่งนครหลวงสิบอันดับสองนครหลวงหนึ่งอันดับสามนครหลวงห้าอันดับสี่นครหลวงหกอันดับห้านครหลวงสี่อันดับหกนครหลวงสิบเจ็ดอันดับเจ็ดนครหลวงเก้าอันดับแปดนครหลวงสิบสองอันดับเก้านครหลวงสิบเอ็ดอันดับสิบนครหลวงสิบหกค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะอันดับหนึ่งจังหวัดสระบุรีอันดับสองจังหวัดขอนแก่นอันดับสามจังหวัดอ่างทองอันดับสี่จังหวัดนครราชสีมาอันดับห้าจังหวัดอำนาจเจริญอันดับหกจังหวัดสกลนครอันดับเจ็ดจังหวัดศรีสะเกษอันดับแปดจังหวัดลำพูนอันดับเก้าจังหวัดมหาสารคามและอันดับที่สิบจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ค่ะและเรามาปิดท้ายกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะเริ่มต้นกันด้วยนะคะเนื่องในวันมาฆบูชาในปีนี้นะคะครบห้าสิบสองปีวัดพระธรรมกายค่ะก็ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกนะคะได้ร่วมจุดประทีปหนึ่งล้านดวงปลูกดอกไม้หนึ่งล้านต้นพร้อมทั้งสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรถวายเป็นพุทธบูชาด้วยยอดสวด สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้าน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จบค่ะในวันพุธที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สาม ค่ะส่งแล้วสวดแล้วส่งยอดสวดทันทีนะคะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบเบิล เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ค่ะและขอเชิญชวนนะคะทุกท่านค่ะได้ร่วมพิธีถวายภัตตาหารปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทานค่ะและโคมมาฆประทีปเนื่องในเทศกาลงานบุญมาฆบูชาตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาณบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงสภาธรรมกายสากลถ่ายทอดสดพิธีกรรมนะคะผ่านทางสถานี จี บี เอ็น และ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดค่ะหรือหรือที่หมายเลขโทรศัพท์นี้ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า หก สี่ ห้า ห้า ค่ะและขอเชิญชวนนะคะผู้มีบุญทั่วโลกค่ะได้ร่วมพิธีถวายสังฆทาน สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีที่ สิบแปด ครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด พิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ปีที่ สิบห้า ครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่ สิบสอง และพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชนในเหตุการณ์ความไม่สงบแบบออนไลน์ค่ะ โดยถ่ายทอดสดนะคะจากศูนย์กลางพิธี ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา สามารถร่วมกิจกรรมออนไลน์นะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม และรับชมการถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ค่ะ และขอเชิญน้องๆนะคะ ได้เข้าร่วมโครงการ Super Kids Online Season สอง ค่ะ เป็นสมาธิฝึกผ่านความสนุกสนานได้สำหรับหนูน้อยคนเก่งและดีค่ะ ซึ่งจะได้รับทั้งความรู้ความสนุกสนาน และยังได้รับของรางวัลมากมายค่ะ โดยจะเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ รวมทั้งหมด สิบห้า ครั้งค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดนะคะ เพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นี้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง และ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า หก หก สอง สี่ ห้า ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ สำหรับวันนี้ค่ะ Boon News ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ โดยทุกท่านสามารถรับชมได้ที่ zoom ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า Meeting ไอ ดี เก้า แปด สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า เก้า และ Passcode ศูนย์ เจ็ด สอง และยังสามารถดูทบทวนนะคะใน Facebook Boon News และ YouTube ช่องข่าว Boon News ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถรับชมได้ทางสถานี จี บี เอ็น ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติ พร้อมทั้งทีมข่าว Boon News ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ